สวัสดีครับทุกครับนี่คือรายการกพอ เจ้าของช่องไปไหน
ของช่องยังไม่ได้กด อะไร เปลือกหอม
เคยสงสัยกันไหมครับว่า
หั่นหอมยังไงไม่ให้ร้องไห้สวัสดีค่ะจาก Channel Point View ค่ะ
สวัสดีครับบ๊อบกิติครับ
ยินดีต้อนรับสู่รายการกพอ
การงานพื้นฐานอะไรวะ
รายการที่เราจะมาคุยกันในเรื่องของสิ่งที่ไม่ต้องรู้ก็ได้แหละแต่คิดว่าถ้ารู้แล้วเนี่ยจะทำให้ชีวิตของเรา
ง่ายขึ้นมากๆ
นั่นแหละค่ะซึ่งวันนี้เราจะมาคุยกันว่าเรื่องของเจ้าหอมหัวใหญ่เคยไหมทำกับข้าวใช้อันเนี้ยโอ้โหดูหนังดูการ์ตูนดูซีรีส์เห็นมาตลอดเลยว่าหั่นปุ๊บ
ร้องไห้เลย น้ำตาไหลเลย
น้ำตาน้ำหูน้ำตามาหมด
ไม่ใช่แค่ในการ์ตูนนะชีวิตจริงก็เคยหันแล้วร้องไห้มาแล้ว
ใช่แต่ทุกคนรู้ไหมว่าจริงๆแล้วมันมีทิปและทริคที่ทำให้เราหั่นหอมแล้วไม่ร้องไห้
ไม่หรอก ทำยังไงครับวิว
เดี๋ยววันนี้อธิบายให้ฟังพร้อมกับหลักการด้วยเพราะว่ามันไม่ได้มีวิธีเดียวมันมีหลายวิธีขึ้นอยู่กับว่าเรารู้หลักการมันหรือเปล่า
โอเค
ถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้ง
สนุก
และได้สาระกันแล้วก็ไป ฟังกันเลย ปกติหั่นหอมหั่นยังไง
หยิบหอมมาก่อนลูกหนึ่งแล้วก็ต้องตัดหัวหรือท้ายก่อนไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่ความรู้สึกมันบอกว่าต้องตัดหัวกับท้ายก่อน
เพื่อปอกเปลือกมันใช่ไหม
ใช่
อ่ะปอกค่ะเชิญปอกก่อนเลย
คุณบอกผมว่าบอสให้เอาอุปกรณ์กันร้องไห้มาด้วย
ไม่เอาแบบปกติก่อนเอาแบบสมมุติว่าเราไม่มีอุปกรณ์ไม่มีอะไรเราทำครัวปกติก่อน
โอเคทำปกติเราก็จะหยิบมีดมา
ลองคนละครึ่งลูกไหมว่าแบบว่าเราหั่นต่างกันยังไง
คุณเอาครึ่งไหนคุณเลือกครึ่งที่คุณจะเอา
เอาอย่างนี้ไงหั่นคนละครึ่งนี้
ได้
หั่นคนละครึ่งเลย ท่าทางคือดูหั่นไม่เป็นมาก
เหมือนไม่เคยจับมีดมาทั้งชีวิตอะ
ๆอันนี้เรากำลังสมมุติไงว่าเราทำไม่เป็น
แล้วจริงๆเป็นไหม
ไม่เป็น
<laughs> เฮ้ยไม่เอาอย่างนั้นเดี๋ยวเข้านิ้วทำให้
ไม่ ค่ะขอโทษค่ะแล้วคุณก็จะรู้ว่ามันแข็งกว่าที่คิด
นี่ ไม่คุณอย่างนี้ใช่ป่ะแล้วคุณก็จับหน้าจับหลัง
วิธีการหั่นนะคะ หั่นแล้วหั่นลงนะคะโอเคอ่ะคุณเริ่มก่อนฝั่งของคุณก่อน
<laughs> ผมเริ่มก่อนอย่างแรกผมปอกเปลือกก่อนผมก็เอาท้ายออกไม่จริงๆใช้มือดึงเลยก็ได้นะเนี่ย
อุ้ยเริ่มละแค่คุณเริ่มเอามือดึงอะเริ่มรู้สึกแสบตาแล้วนะ
จริงปะ
จริง มาละ นี่คืออะไรพยายามทำให้ร้องไห้เร็ว
พยายามให้ร้องให้
เพราะว่า
อยู่อุ้ยโอ้
เรามือป้ายตาอีกโอ้โหทีนี้หนักเลย
เฮ้ยลูกนี้แสบตา ลูกนี้ของจริงโอเคผมหั่นปกติก่อนนะ
อ่ะปกติคุณหั่นไง
ผมก็ปึ๊บผมก็จะหั่นเป็น onion ring เอาไปทอดอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
อย่างเงี้ยผมหั่นประมาณเนี้ย
อันนี้คือมนุษย์ปกติหั่นกันหั่นต่อจากบอสนะโอ้โหแค่จับมาใกล้ก็แบบ
เนอะ โอ้โห
ซูมตาบอสให้ดูซูมตาบอสให้ดู
นี่คือผมไม่สามารถลืมตาได้กว้างกว่านี้ได้มันแบบลืมแล้วมันแสบอะเข้าใจป่าวะ
โอ้นายมาช่วยแตะช่วยปัดให้
เฮ้ยไม่มือคุณก็มี อ่ะ
อืม
มาดูวิว
อันนี้ก็คือโอ้ คือกลิ่นตีจมูกมาก่อนเลยแล้วตามมาด้วยน้ำตาใช่ไหมแบบที่ทุกคนจะเป็นเวลาหั่นหอมกลิ่นมันจะมาก่อนเลย
โอ้ใช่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 
อันนี้แหละนี่คือหอมที่เราคุ้นเคย
อือหือ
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 เนี่ยอ่ะอันนี้คือซอยหอมแบบว่าเอาไปทำใดๆก็ตาม
ตอนเด็กๆจำได้ว่าที่ร้องไห้มันรู้สึกมันร้องไห้แรงกว่านี้
คือเดี๋ยวมันจะหนักขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าปกติเวลาเราทำเราไม่ได้แค่หั่นแค่นี้เราอยู่กับมันเป็นระยะเวลานานนะ
อ๋อและที่สำคัญปกติเวลาทำครัวเราไม่ได้อยู่หน้ากล้องแบบนี้ทุกคน
เราอยู่ในครัวปิดอยู่ดีๆเราก็รู้สึกแบบโอ้แสบร้อนแบบโอ้แบบโอ้กลิ่นก็มาน้ำตาก็ไหลได้ข่าวว่าคุณมีเทคนิคที่เตรียมมาจากบ้านที่บอกว่าทำแล้วไม่ร้องไห้แน่นอนเตรียมอุปกรณ์อะไรมา
หอมมันตีขึ้นมาเลย เออ ใช่ผมเอามาจากบ้านเลยอยู่ข้างหลังคุณหยิบมาให้หน่อย
เนี่ยนะ
ใช่นี่ ผมเตรียมสิ่งนี้มาจากบ้านโอ้โหพูด
เพราะว่าคุณ รู้ว่ามันแบบโอ้ได้กลิ่นหอมแล้วน้ำตาละ
อุ้ยล้างมือ
<laughs> นั่นนะคะ
นี่อุปกรณ์ผมครับวิว
ค่ะ
ไม่มีทางที่จะร้องไห้ได้มันไม่เข้าตา
มันไม่เข้าตา
เดี๋ยวผมหั่นให้ดูเลยมาผมหั่นแบบคนหั่นไม่เป็นเลยผมจะใช้ฝั่งนี้หั่นนะฮะเอาแบบมีดที่ไม่คมที่สุดให้มันน้ำเยอะ
จ้ะ ค่ะ รอดไหม รู้สึกจะร้องไห้เหมือนเมื่อกี้ไหม
ๆเลาะ
ไม่รู้สึกดีขึ้นเยอะ <laughs> รอดปะ
รอด
รอดรู้ไหมทำไมตัวเองถึงรอด
ก็มันเข้าตาไม่ได้ไง
อ๋อ
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยแสบแสบแสบเฮ้ยนิดหนึ่งนิดหนึ่งโอ้ยเดี๋ยวก่อน
ไม่รอดอยู่ดีเลย
ไม่รอดไม่รอดทำไมอ่ะ
เพราะว่าเมื่อกี้มือคุณเปื้อนหอมคุณไปจับแว่นไงคุณต้องใส่แว่นก่อนแล้วคุณค่อยเริ่มหั่นหอมอันนี้เหมือนแบบคุณเอาหอมไปยัดไว้ในแว่นเลยสาเหตุที่เราร้องไห้เวลาเราหั่นพวกหอมหัวใหญ่เนี่ยนะมันเกิดจากปฏิกิริยาเคมีค่ะทุกคนวิชาเคมีมาแล้วนะคือไอ้พวกพืชหัวอย่างหัวหอมเนี่ยนะมันดูดซับซัลเฟอร์ในดินได้ดีเพราะว่ามันดูดเอาไปใช้กับกรดอะมิโนในตัวมันค่ะทีนี้เวลาเราหั่นหัวหอมเนี่ยนะคือเราไปทำลายพวกเซลล์ในหัวหอมอะซึ่งในเซลล์พวกนี้มันจะมีเอนไซม์ตัวหนึ่งอยู่นะคะพอเอนไซม์ตัวนี้มาเจอกับอะมิโนที่แบบเอาซัลเฟอร์เข้ามาอยู่เต็มๆเนี่ยนะมันจะเกิดเป็นปฏิกิริยาเคมีกลายเป็นกรดตัวหนึ่งชื่อว่ากรดซัลฟินิกนะคะซึ่งกรดตัวนี้มันไม่เสถียรค่ะดังนั้นมันอยู่ในรูปนั้นไม่ได้มันก็จะกลายร่างเป็นสารอีกตัวหนึ่งซึ่งมันเป็นสารระเหยแล้วไอสารระเหยตัวนี้แหละที่มันระคายเคืองตาเราทำให้ดวงตาเราเนี่ยต้องพยายามสู้กับสิ่งแปลกปลอมแบบเฮ้ยทำไงดีหลั่งน้ำตาออกมาแล้วกันซึ่งพอหลั่งน้ำตาออกมาน้ำในตาเราก็ไปทำปฏิกิริยากับไอสารระเหยตัวนี้อีกเราก็เลยระคายเคืองตาร้องห่มร้องไห้กันไปนี่แหละ
อืม
ดังนั้นมันมีเทคนิคอยู่เหมือนกันที่ทำให้เราหั่นหอมแล้วไม่ร้องไห้
ครับ ทำยังไงครับวิว
ทำยังไงก็ได้ให้น้ำไม่กระเด็นเข้าตาเราวิธีแรกได้ข่าวว่าคุณหามา
วิธีแรกผมหามาฮะ
เตรียมอุปกรณ์มาด้วย
เตรียมอุปกรณ์มาด้วย
ไหนโชว์หน่อย
อ่ะวิธีแรกเขาบอกว่าต้องใช้มีดที่คมที่สุดที่คุณหาได้ เพราะว่าพอมีดคมปุ๊บเนี่ยมันหั่นแล้วมันขาดเลยน้ำมันติดไปกับมีดมันไม่กระเด็นออกมาเข้าตา
เพราะว่าตัวลักษณะเซลล์ของหอมมันเหมือนแบบมันเป็นเซลล์ที่มันกักเก็บน้ำไว้ข้างใน
อารมณ์เหมือนแตงโมอะไรอย่างนี้
ถ้าสมมุติว่าเรามีการเฉือนที่แบบว่ามีดมันไม่คมมันต้องใช้การเฉือนเฉือนน้ำมันก็มีโอกาสที่จะแบบ splash ไป splash มาแค่มันเล็กจนเรามองไม่เห็นแต่ถ้ามีดมันคมมันเหมือนมันกรีดผ่านเลยฟึบเหมือนเวลาที่มีดบาดผิวอะเขาบอกว่าถ้ามีดทื่อบาดจะเจ็บมากกว่ามีดคม
ไม่ใช่แค่เจ็บมีดคมอ่ะถึงแม้แผลลึกกว่าแต่คุณจะหายเร็วกว่า
นี่คือสาเหตุที่มีดผ่าตัดต้องคม ถ้าเกิดเป็นมีดทื่อๆมันก็คือจะแบบว่าเนื้อเยื่อโดนทำลายเลือดเลื่อดโชะหอมเหมือนกันหลักการเดียวกันต้องใช้มีดคมอ่ะไหนลองมีดคมไหม
ใช ใช่ ใช่ อ่า
คุณพกมีดมาเป็นมีดที่คมกว่านี้
มาก
ไหนลอง
<laughs> โอเค
ไหม อุ้ยลักษณะการตัดต่างกับเมื่อกี้โดยสิ้นเชิง
ไม่ระคายเคืองตาว่ะเฮ้ย เฮ้ยมันใช้ได้ โอเคทุกคนมีดคมมันสำคัญเพราะไม่งั้นนะคุณจะร้องไห้
แปลว่าข้อที่หนึ่ง
มีดคมใช้ได้ครับพิสูจน์แล้ว
ค่ะ ยังไม่พอมันมีเทคนิคอีก
มีอีกเหรอ
คุณสังเกตไหมเมื่อกี้คุณหั่นไม่เหมือนเดิม
ผมกดแล้วก็กดลงมาผมไม่ได้โชว์ซึ่งผมถามว่าถ้าโชว์ก็น่าจะได้เหมือนกันนะได้เหมือนกัน
ใช่แต่มันกระเด็นมากกว่านิดนึงไงจะพรึสขึ้นมาอันนี้เป็นเทคนิคที่เรียนรู้มาจากเชฟตอนที่ไปเรียนทำอาหารมา
จริงไหม อ่ะครับ
ปกติเนี่ยนะคะเวลาที่เราหั่นอย่างนี้ใช่ปะโป๊ะโป๊ะน้ำมันจะแบบกระซุบกระซุบขึ้นมา
อืม โอ้นี่ สองทีก็กระเด็นเข้าตาแล้วเนี่ย
ใช่แต่ว่าวิธีการหั่นไม่ให้มันกระเด็นเนี่ยก็คือเขาไม่ใช่วิธีการสับใช้วิธีการเฉือน
อืม อืมเฉือนยังไง
คืออย่างนี้กดแล้วลูดฟึบเห็นไหมมันไม่มีเสียงเลืย
อ มอืม
พอมันแทบไม่มีเสียงเลยน้ำมันก็จะไม่กระเด็นอันนี้เป็นวิธีที่สองก็คืออย่าสับอย่าแบบอย่างเงี้ยลงไปตรงๆเราต้องพยายามทำยังไงก็ได้ให้เบามือที่สุดให้มันแบบ
อืม
smooth เพื่อให้น้ำมันไม่กระเด็นรุ่มๆขึ้นมาและยังมีอีกวิธีหนึ่ง
อะไรฮะวิธีสุดท้ายฮะ
ที่เรียนรู้มาจากเชฟเหมือนกันก็คือเราเริ่มจากการปอกหอมก่อน ใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะคะนี้ไม่ได้เชี่ยวชาญที่จะแบบปอกได้ในแป๊บเดียวทีมงานคะอย่าลงภาพตอนปอกนะคะดูไม่โปรเลยค่ะ
ไม่ มันไม่ใช่แค่โปนะเว้ยน้ำกระเด็นเข้าเต็มตาเลยวิว
อ่ะนี่ปอกหอมเสร็จละเทคนิคคืออะไรรู้ป่ะอย่าเพิ่งหั่น
อย่าเพิ่งหั่นให้ทำอะไร
เอาชามมาใบหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย item เพิ่มว่ะ
ใส่มันลงไป
อ่ะแล้วทำไงต่อฮะ ใส่น้ำ
ใช่เราเอามันอะแช่น้ำไว้10 นาที
แช่น้ำ10 นาทีจะเกิดอะไรขึ้นฮะ
น้ำอะมันจะละลายพวกไอ้น้ำในหอมทั้งหลายที่แบบทำให้เราแสบตาออกไปแล้ว
อ่า อ๋อแล้วคุณของมันยังอร่อยอยู่ไหมอ่ะ
ยังอร่อยเหมือนเดิมแต่สิ่งที่หายไป้คือส่วนที่ทำให้เราแสบตานั่นเอง
โอ
ทุกคนคะตอนนี้ผ่านไปเกือบ10 นาทีละเรามาดูกันดีกว่าว่าได้ผลไหมสิ่งนี้ขึ้นมาแล้วอู้เห็นไหมน้ำเปลี่ยนสีเลย
นี่
นี่น้ำเปลี่ยนสีเลย
น้ำมันสีเหลืองเหลืองเลยอะเหลืองประมาณหัวหอมเนี่ยแหละ
พอแช่น้ำไปเนี่ยนะคะสารระเหยที่จะมาทำร้ายตาเราเนี่ยแทนที่มันจะมาทำปฏิกิริยากับน้ำในตาของเรามันดันไปทำกับน้ำเปล่าไปแล้วไงเราก็เลยไม่แสบตานี่แล้วน้ำอันนี้คือตัวที่ทำให้เราแสบตามากๆตอนนี้
วิวลองเอาแตะแล้วจิ้มตาตัวเองดิ
ไม่ต้องแค่ถืออย่างเงี้ยก็แสบแล้วแต่ตอนนี้ปลอดภัยตอนนี้เพราะฉะนั้นเราเอาอันนี้ไปไกลๆเราก่อนหั่นเบาๆเหมือนเดิม
ครับ
พยายามทำให้มันมีการฉีกขาดให้น้อยที่สุด
ลองเอามีดไปวางหน้าๆอีกดิ
หมายถึงยังไง
เอออย่างนั้นแหละแล้วกดปลายลงไป
ไม่เอาค่ะต้องการหั่นให้ไม่สุดค่ะต้องการหั่นให้ไม่สุดค่ะเพราะว่าพอมาอย่างนี้ปุ๊บ
อ๋อ
นี่ไงทีเดียว
อ๋อ
เห็นไหมมันก็จะลดการฉีกขาดเพราะว่าหอมมันไม่ดิ้น
ครัวคุณวิวนี่เอง
ไม่รู้สึกเลยว่าอยากร้องไห้ปลอดภัยแปลว่าถ้าเราคอมไบน์3วิธีด้วยกันอย่างแรกก็คือ
เอาไปจุ่มน้ำก่อน
ปอกเปลือกปุ๊บจุ่มน้ำก่อน 2 ใช้มีดให้คม
จุ่มน้ำก่อนเลยสอง มีดคม
และ3เวลาหั่นอย่าสับเพราะ
อย่าสับให้น้ำกระเด็น
รับรองไม่มีทางร้องไห้ตอนหั่นหอมแน่ๆและวิธีสุดท้ายค่ะที่บอกเลยว่ารับรองว่าไม่ร้อง
ครับ
100% เลย
คืออะไรฮะ
ไม่ต้องทำเองค่ะบอสทำดิไปต่อแล้วเดี๋ยวเราปิดคลิปได้ละไป
อ่ะงั้นฝากวิวไปคลิปด้วย
จริงๆยังมีเทคนิคเพียบเลยนะที่ถ้าเราไปหาในอินเทอร์เน็ตเราน่าจะเจอกันได้นะคะไม่ว่าจะเป็นการหั่นใกล้ความร้อนเพราะว่ามันจะทำให้ลดปฏิกิริยาเคมีทำให้เราแสบตาน้อยลงเอาหัวหอมแช่เย็นเพราะว่าการแช่เย็นจะแบบเป็นการลดการทำงานของเอนไซม์ทำให้มันไม่ออกมาทำปฏิกิริยาเร็วหรือว่าพยายามหายใจทางปากระหว่างหั่นหอมนะคะซึ่งอันนี้มีคำอธิบายด้วยนะคือพอเราหายใจทางปากเนี่ยมันก็ดูดเอาสารระเหยเนี่ยเข้าปากไปมันมาไม่ถึงตาเรานะคะบางคนก็บอกว่าคาบขนมปังสิเพราะขนมปังมันเป็นแผ่นมันก็กันเอาไว้ทำให้สารระเหยไปไม่ถึงตาไปจนถึงแบบใส่แว่นแบบบอสก็คือทำได้นะคะแต่ต้องใส่ให้มิดชิดแล้วก็ใส่ตั้งแต่ตอนมือไม่เปื้อนอย่าไปใส่แบบบอสตอนที่มือมันเปื้อนแล้วมันไม่ทันแล้วนะแต่หลักการก็คืออย่างนี้แหละค่ะทำยังไงก็ได้ให้สารระเหยของหอมเนี่ยไม่เข้ามาใกล้ตาของเราให้มันระคายเคืองนะคะเอาเป็นว่าวันนี้เราก็น่าจะรู้วิธีการหั่นหอมที่ทำให้เราไม่ร้องไห้แล้ว
จริงต่อไปนี้ผมจะต้องกดจากต้นลงปลายต้นลงปลายต้นลงปลาย
วันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนแล้วกันค่ะใครมีคำถามอะไรอยากรู้อะไรคอมเมนต์มาด้านล่างแล้วเดี๋ยวเราสองคนจะไปหาวิธีมาให้ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์ไปชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอเค
พร้อมสนุกยัง
พร้อมละ
พร้อม
ปกติเราหั่น กิรติคะ ทำไมถึงเอาอาหารมาเล่นนี้คะ
<laughs> มันไม่ใช่เล่นมันเรียกว่าเป็นละครสัตว์ มันคือเรื่องจริงจังแต่นะ
และที่ปลิวอยู่เมื่อกี้นะคะทุกคนคือมีดนะคะที่เราได้รับการสั่งสอนตั้งแต่เด็กว่าห้ามทำสองอย่างหนึ่งคือห้ามเล่นของมีคมห้ามเล่นในครัวและห้ามเล่นกับอาหารกิรติทำทุกอย่างครบภายใน10 วินาทีนั้น
คือ
เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีอย่างแรง
ผมอยากเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้คนดูรู้ไงว่าน้องๆหนูๆอย่าไปทำอย่างนี้ที่บ้านนะ
ใช่อย่าโยนอาหารแบบบอสแล้วก็ที่สำคัญก็คือเวลาอยู่ต่อหน้ามีดอยู่ต่อหน้าของมีคมอย่าทำอะไรที่แบบไม่ระมัดระวังเพราะว่า
ใช่อย่างเช่นปามีดขว้างมีดห้ามทำไม่ดี
ถ้าเห็นช่องไหนปามีดขว้างมีด
<laughs>
ก็เข้าไปพิมพ์ว่าไม่ดีนะคะ